เช้านี้เราอยู่กันที่เนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่นี่มีภูเขาหินปูนอายุกว่า 300 ล้านปี และมีถ้ำอยู่มากมายเลยค่ะ พวกเราขับรถชมภูเขา และก็แวะดูวิวกันที่ฮักเขาโฮมสเตย์ค่ะ ที่ฮักเขาโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์ที่มีร้านกาแฟและร้านอาหารอยู่ด้วยกันค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมาก มองเห็นวิวภูเขาสวยๆได้เต็มตาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ตั๊กม้อนะคะ บนเขาค้อนะคะ เป็นโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า
ถัดจากเนินมะปราง พวกเราก็ขึ้นไปบนเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไปดูวิวกันที่โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า ตั๊กม้อคอฟฟี่ ที่นี่เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารสไตล์จีนกำลังภายในค่ะ ดูชื่อจากปรมาจารย์ตั๊กม้อก็บ่งบอกแล้วค่ะ ร้านตั๊กม้อคอฟฟี่ ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง ท่ามกลางวิวภูเขา อยู่ไม่ไกลจากวัดผาซ่อนแก้วค่ะ เราสามารถมานั่งชมวิวริมระเบียง จิบเครื่องดื่มชิลๆได้เลย ขับรถไปอีกไม่ไกล พวกเราก็มาถึงที่ pino latte Resort and Cafe ค่ะ ที่นี่เป็นทั้งรีสอร์ทและคาเฟ่สุดเลิศ ที่นี่เราสามารถชมวิวทะเลหมอก และความสวยงามของขุนเขา พร้อมๆกับจิบเครื่องดื่มรสชาติอร่อยๆไปได้ด้วยค่ะ ทัวร์ภาคเหนือของพวกเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ trip หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่ไปเที่ยวกับพวกเราค่ะ